สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น ภูมิใจนำเสนอ สรุปผลการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูง เริ่มเตรียมแปลงปลูกช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีเป็นการปลูกผักช่วงฤดูแล้งนั่นเอง โดยกลุ่มนี้ได้เริ่มต้นจากการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมผักปลอดสารพิษ ตำบลในเมืองอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่ม มีความเข้มแข็งมากขึ้นประกอบกับมีสมาชิกที่เพิ่มขึ้น จึงได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ผักปลอดสารพิษภายใต้การขับเคลื่อนงานของนางอมรากำเดชประธานกลุ่ม ส่วนใหญ่ผักที่ปลูกจะเป็นผักกินใบ เช่นคะน้าฮ่องเต้ คะน้าเห็ดหอมกวางตุ้งดอก ผักกาดขาวสลัดชนิดต่างๆ และอื่นๆ เช่นกระหล่ำปลีกระหล่ำดอกต้นหอม ด้านการตลาดส่วนใหญ่เป็นตลาดในท้องถิ่นพ่อค้าแม่ค้าในท้องถิ่นรวมถึงลูกค้ามาเลือกซื้อเองที่แปลงในช่วงเช้า และช่วงเย็นของทุกวันสร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดี เศษผักที่เหลือทิ้งทางสมาชิกก็จะจำหน่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่นำไปใช้ประโยชน์ เช่นนำไปเลี้ยงสัตว์ หรือนำไปทำน้ำหมักชีวภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิตอีกทางหนึ่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาชิกได้รับจัดทำกระเช้าผักปลอดสาร เพื่อเป็นของขวัญของฝากให้ลูกค้านำไปมอบในโอกาสต่างๆได้ และทางกลุ่มได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรในแปลงใหญ่ และได้ไปศึกษาดูงานที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านโคกนกทา ตำบลดงกลาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ